เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้อยู่เกม จี ที เอ San Andreas นะนะซึ่งวันนี้นะนะเราก็จะพามาดู mod เหมือนกันนะผมนะซึ่งก็จะเป็น mod วันนี้นะครับนะก็เป็น mod เอ่อเป็นเขาเรียกว่า mod ปาร์ตี้นะครับนะอ่าซึ่งที่ผมรีบทำคลิปก็กลัวว่าวันนี้จะไม่ได้มีคลิปลงนะผมเห็นว่าตัวละครนี้ยังไม่ได้แต่งเสื้อผ้าไม่ได้แต่งอะไรเลยนะผมนะก็คือแบบรีบรีบมาอัดนะนะโอเคผมซึ่งวันนี้เราก็จะพาไปดูปาร์ตี้ซึ่งเป็นปาร์ตี้อันใหญ่นะผมที่อยู่ที่บ้าน บิกสโมค ครับผมนะเราจะพาไปดูกันเลย อู้ยัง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  อืม โอเค โอเคผมมาตอนนี้ก็มันลงลงตัวเกมใหม่เหมือนเดิมนะผมนะที่นั่น เดี๋ยวจะพยายามลงให้มันไวขึ้นนะผมนะมาเดี๋ยวเราจะมา ทำการไปปาร์ตี้ที่อุ้ยแหลกมีแหลกมีแหลก โอ้แหลกมีแหลกนิดนึงครับผม ไปถึงแล้ว น้ำนะเดี๋ยวขอผมไม่แน่ใจนะว่าจะแหลกหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน โอ้โห รู้สึกว่ามันจะมีเสียงดนตรีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้ผมปิดเสียงอยู่ โอ้โหมีรถหน้าใหม่หลายๆคันนะผมไม่ว่าจะเป็น Lamborghini โอ้ มีมี Ford Mustang มีมี Super จี ที ด้วยนะผมนะโอ้โหมีรถหลายคันเลยนะแล้วก็มี พวกแบบว่า พวกคนที่แบบว่าโอ้โห แป๊บนึงผมขอเพิ่มเพิ่มแสงก่อน นี่ครับผมนะโอ้โห มีคนใหญ่คนโตมาด้วยนะมารู้สึกว่า แบบว่าเป็นงานปาร์ตี้ที่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆอะผมนะที่บ้าน บิกสโมค
Hey, watch where you're going.
โอ้ย มีการเต้นระบงระบำกันด้วยผมมีการกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มึนเมากันด้วยนะนะโอ้โหตำรวจก็ยังเมาเลย มีดีเจตรงนี้ด้วยนะนะโอ้โห มีคนเมาโอ้โห มีแบบมีคนยืนอยู่ด้วย ก็คือแบบเยอะนะผมมาแบบว่า ว่าที่เขาจะมารวมตัวกันที่สถานที่นี้นะผมนะเพื่อ
Hey!
มางานปาร์ตี้ ใหญ่นะผมนะตอนสามทุ่มเนาะ เราลองเข้าไปดูนะผมจุดสีแดงว่าเราจะทำเราก็จะทำอะไร เอา ไม่เห็นมี อะไร
Hey, look out!
ไม่เห็นมีอะไรเลย สงสัยมอสน่าจะอันนั้นนะโอเคนี่ โหแถวๆนี้ก็รู้สึกเหมือนจะมีคน เมา
Sorry to get in the way.
ใช่ไหมใช่ โอ้ยอันนี้มีดูอะไรเนี่ยโดนลุมหรือว่าอะไรเนี่ย อันนี้ก็น่าจะมาสูบบุหรี่ผมนะ โอ้ โอเคนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะ พวก งานปาร์ตี้ก็ mod ก็มีประมาณนี้นะนะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็น mod อะไรก็รอติดตามนะผมนะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะผมนะถ้าอยากทำต่อหรือว่ายังไงก็บอกอะไรบอกได้หมดนะผมนะโอเคคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะผมนะ บ๊ายบาย